อยากกินมันนานแล้ว สาหร่ายวากาเมะอ่ะมาลองยี่ห้อนี้บ้าง ทำเหมือนเดิมนะรอบนี้ต้มใส่สุกี้ ใส่วุ้นเส้น ใส่สาหร่าย ใส่เลือดไก่ ใส่หมู น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ใส่ไข่ ใส่หอม โอ้ยใส่อะไรก็ได้ที่เราอยากกิน จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ อร่อยล้ำรสโอ้ นี่ค่ะ สาหร่าย ใครชอบกรุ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 บ จะลวกน้ำร้อนกินกับน้ำจิ้มสุกี้กดเปล่าๆก็ได้ หรือจะทำเป็นเนี่ยสุกี้ก็ได้ แกงจืดก็ได้ ผัดก็ได้ยำก็ได้ เอาที่เราชอบด้วยพี่น้อง อร่อย สำหรับคนชอบนะ ถ้าคนไม่ชอบก็ลองเปิดใจดูว่าจะถูกปากหรือเปล่า พิกัดเนาะใครอยากตามก็ตามได้ที่ตะกร้านี้เด้อ ลองกินดู แต่ว่าเมื่อกี้นี่ใช้ส้อมไม่ถนัด ไปเอาตะเกียบดีกว่า จะได้กินแบบสะใจดี อ้อยกินไปก็ฟินไปดู ดูช่อมซะงั้น อ่ะ อันนี้กินแบบธรรมชาติสดๆ นี่แหละกินแบบไม่ได้แบบปานีตการกินสักเท่าไหร่ กินแบบ สมถะจริง เขาเรียกบอลมปมโปนะบอลมปมโป กินตะกะ ตะกะตะกามก็มันอร่อยทำไงได้ ใครอยากจะรู้ว่าอร่อยยังไง ก็จัดไปเลยจ้า ตามกันได้ที่ตะกร้านี้ได้เลยเด้อ พี่น้องเอ้ยแซ่บเวอร์